สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Weekend Brief กับผมธนงขันทองครับ ยุโรปกำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานนะครับ หน้าหนาวที่จะมาถึงนี้น่าเป็นห่วงนะครับว่าจะขาดแคลนก๊าซธรรมชาติ ซึ่งใช้เป็นพลังงานหลักในการทำความร้อนนะครับ ราคาของก๊าซธรรมชาติก็พุ่งสูงขึ้น 500%นะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีมาถึงนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับออกมา ชี้นิ้วไปยังสหภาพยุโรปว่าไม่ยอมทำสัญญาระยะยาวเพื่อจะซื้อก๊าซธรรมชาตินะครับแต่มุ่งที่ทำสัญญาระยะสั้นพอเกิดปัญหาขึ้นมาจึงนะครับทำให้เกิดความขาดแคลนนะครับนี่คือนโยบายที่ผิดพลาดนะครับของทางสหภาพยุโรป ในขณะเดียวกันนะครับนักวิเคราะห์บางคนก็มองว่าทางรัสเซียเล่นเกมนะครับไม่ยอมส่งก๊าซธรรมชาติให้กับยุโรป เพราะว่าต้องการให้ทางเยอรมันรีบนะครับอนุมัติโครงการ Nord Stream 2 ซึ่งเป็นโครงการส่งท่อก๊าซธรรมชาตินะครับจากรัสเซียผ่านทะเลบอลติกนะครับเข้าไปยังเยอรมัน ซึ่งที่ผ่านมาถูกทางสหรัฐอเมริกาคัดค้านนะครับเพราะว่ามองว่าทางเยอรมนีหรือว่ายุโรปอาจจะตกเป็นเชลยของรัสเซียในเรื่องของพลังงานก็มีความเป็นไปได้ ก็ต้องจับตาดูต่อไปนะครับว่าทางยุโรปจะแก้ไขปัญหาพลังงาน ที่กำลังเจอวิกฤตอย่างหนักนี้อย่างไรครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ